สวัสดีครับพบกับเลียดก๊กฉบับยกมาเล่าในตอนที่ 89 ครับความเดิมตอนที่แล้วเราว่ากันด้วยเรื่องของการสิ้นสุด อำนาจของกษัตริย์ราชวงศ์โจวตะวันออกครับแล้วก็ต่อด้วยการออกจากตำแหน่งของฟ่านซุยเสนาบดีลูกชาวนาที่เราได้อยู่กับแกมานานพอสมควรครับกับบทบาทในฐานะของเฉิงเซี่ยงแห่งแคว้นฉินในการที่จะนำพาแคว้นฉินไปสู่ความยิ่งใหญ่โจมตีแคว้นเจ้าจนแคว้นเจ้านั้นเสื่อมถอยลงเรื่อยๆแล้วก็ขึ้นแทนตำแหน่งโดยไช่เจ๋อนะครับผู้มีสติปัญญาที่เข้ามาพูดให้ฟ่านซุยนั้นยอมลงจากตำแหน่งยอมลงจากหลังเสือให้จบได้สวยงามที่สุดไม่เป็นอย่างเช่นเสนาบดีหรือว่าขุนพลต่างๆที่เคยสร้างชื่อในแต่ละแคว้นมาถึงตอนนี้ครับเราจะเป็นการว่าด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับแคว้นเยียนและแคว้นเจ้าเป็นศึกที่นานๆทีที่จะเกิดกันระหว่างสองแคว้นนี้ครับแล้วก็เป็นตอนที่จะมีแม่ทัพอีกหนึ่งคนนะครับที่เคยปรากฏชื่อก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่ายังไม่มีบทบาทที่สำคัญในศึกระหว่างแคว้นว่าด้วยแม่ทัพเทพแห่งยุคจั้นกวอนั้นเราได้เห็นไปแล้วกับไปฉี่นะครับที่ได้ตายไปแล้วในก่อนหน้านี้ 2-3 ตอนแล้วก็ต่อด้วยเหลียนผ่อซึ่งยังคงมีชีวิตอยู่และยังคงปฏิบัติหน้าที่ในการปกป้องแคว้นเจ้าอยู่ในขณะนี้ครับตอนนี้ก็จะมีแม่ทัพอีกหนึ่งรายนะครับที่จะปรากฏชื่อขึ้นอีกและจะมีบทบาทในยุคจ้านกว๋อต่อจากนี้ครับขณะนั้นครับฉินเจาเซียงหวางปกครองแคว้นฉินได้56 ปีละฝ่ายแคว้นเจ้าเองผิงหยวนจินที่อยู่กับเรามานานเช่นกันก็ถึงแก่กรรมเจ้าเซี่ยวเฉิงหวางเองก็ได้จัดงานศพของผิงหยวนจินตามตำแหน่งตามธรรมเนียมครับขณะนั้นเยียนหวางฉี่ครับซึ่งเป็นเจ้าแคว้นเยียนหรือว่าเยียนจินหวางนั้นได้ให้ขุนนางคนหนึ่งนามว่าลี่ฟู่นำเอาเครื่องเส้นแล้วก็เครื่องไหว้ต่างๆเนี่ยมา ในงานศพของ ผิงหยวนจินแล้วก็พร้อมทั้งทองคำอีก500ตำลึงมามอบให้กับเจ้าแคว้นเจ้าเพื่อเป็นกำนันแล้วก็จะได้เป็นมิตรกันสืบไปในฐานะของเมืองที่อยู่ใกล้เคียงกันสายตาของแคว้นเยียนนั้นมองว่าแคว้นเจ้านั้นเป็นกันชนที่ดีที่แคว้นฉินนั้นกว่าจะเดินทางมาถึงแคว้นเยียนได้นั้นจะต้องพบกับแคว้นเจ้าเสียก่อนดังนั้นการผูกมิตรกับแคว้นเจ้าของแคว้นเยียนนั้นจึงเป็นเรื่องทางการเมืองล้วนๆครับลี่ฟู่เองก็นำทองนั้นมามอบให้กับแคว้นเจ้าเอาเครื่องเส้นไปไหว้ให้กับผิงหยวนจินแล้วนำทองคำนั้นไปมอบให้กับเจ้าเซี่ยวเฉิงหวางผิงหยวนจินครับอย่างที่เราทราบกันตามเส้นเรื่องนี้ก็เห็นว่าแกจะดูจะด้อยที่สุดในบรรดา4องค์ชายที่เหลือแต่แกเนี่ยเป็นที่ยกย่องอยู่ไม่น้อยครับในฐานะของผู้ที่กอบกู้หานตาลเมืองหลวงของแคว้นเจ้าไว้ได้ด้วยการที่แกด้านด้นและพยายามอย่างยิ่งในการที่จะหาคนมาช่วยเหลือ จนกระทั่งได้สิ้นหลิงจินน้องของภรรยาของตนนั้นมาช่วยเป็นผู้ขโมยตราแม่ทัพมาช่วยให้แคว้นเจ้าพ้นเงื้อมือของแคว้นฉินไปได้แต่อย่างไรก็ตามบันทึกของซือหม่าเชียนนั้นก็ได้กล่าวโทษว่าเป็นความผิดของผิงหยวนจินเองที่มีความเห็นให้เจ้าเซี่ยวเฉิงหวางรับเอาเมืองสร้างต่างของแคว้นหานเอาไว้จนทำให้เป็นการชักศึกเข้าบ้านพ่ายแพ้ที่ฉางผิงสูญเสียอย่างมากแคว้นเจ้าอ่อนแออย่างไรก็ดีนักประวัติศาสตร์ยุคหลังนะครับก็ได้วิจารณ์ว่าจริงๆแล้วจะไปกล่าวโทษผิงหยวนจินทั้งหมดก็ไม่ได้เพราะว่าแกเป็นขุนนางการแนะนำก็เป็นการให้ความเห็นเป็นงานของขุนนางเท่านั้นครับแต่การตัดสินใจนั้นเป็นของเจ้าแคว้นและการที่พ่ายศึกที่ฉางผิงนั้นก็ไม่ได้เป็นผลโดยตรงจากการรับเมืองสร้างต่างมาเอาไว้มันเป็นการบริหารการทัพแล้วก็การคุมทัพของแม่ทัพต่างหากครับกลับมาที่เส้นเรื่องของเราต่อครับขณะนี้เจ้าเซี่ยวเฉิงหวางกำลังเสพสุราอยู่แต่ว่าไม่ได้พูดจาว่ากล่าวกับลี่ฟู่ขุนนางจากแคว้นเยียนแต่อย่างใดลี่ฟู่ก็ถือว่าตนเองเป็นทูตใหญ่มาจากแคว้นเยียนเช่นกันนำทองมาให้ขนาดนี้เหตุใดเจ้าแคว้นจึงไม่สนใจตนครับจึง รู้สึกโกรธครับเมื่อคำนับกลับมาที่แคว้นเยียนแล้วจึงไปพูดจายุยงกับเยียนจินหวางครับว่า ข้าพเจ้าไปที่แคว้นเจ้านั้นได้เที่ยวดูภูมิฐานบ้านเมืองเห็นว่ามันร่วงโรยไปนักตั้งแต่แคว้นเจ้ารบแพ้แคว้นฉินไปฉี่ฆ่าทหารแคว้นเจ้าล้มตาย 4-5 แสนนั้นบัดนี้ก็เหลือแต่เด็กและคนชราหาผู้ที่มีสติปัญญาไม่ได้เหลือแต่เหลียนผ่อคนเดียวเท่านั้นที่เป็นแม่ทัพคอยป้องกันแคว้นอยู่ เราเห็นว่าทหารแคว้นเจ้านั้นเบาบางลงชายฉกรรจ์ก็ไม่มีเห็นว่าจะเป็นโอกาสดีจะยกไปตีแคว้นเจ้าให้ไม่ทันรู้ตัวเราจะได้แคว้นเจ้าโดยง่ายเป็นเหมือนกับเราขย่ำเอาเหยื่อที่แคว้นฉินนั้นได้สังหารลงไปไว้แล้วนั้นเยียนจินหวางได้ฟังลี่ฟู่ว่าดังนั้นก็ดีใจจึงใช้ให้คนไป เรียกเอาเย่เจียนซึ่งเป็นที่เซี่ยงกัวเข้ามาปรึกษาแล้วว่าเราจะยกไปแคว้นเจ้าท่านเห็นประการใดเย่เจียนนั้นบอกว่าแคว้นเจ้านั้นในทิศต่างๆก็ติดกับเมืองใหญ่ทั้งสิ้นเมืองเว่ยเมืองหานเมืองฉินเมืองเหนือก็ติดกับพวกซงหนูสี่ทิศล้วนแต่มีทหารรักษาหน้าที่เชิงเทินแม้ว่าเพิ่งจะแพ้ทัพแคว้นฉินอ่อนแอลงก็ตามแต่เมืองต่างๆนั้นก็ยังเข้มแข็งแข็งขันอยู่ไม่ได้มีความประมาทรักษาเมืองอยู่มั่นคงด้วยแคว้นเจ้านั้นไม่ได้ไว้ใจใครอีกแล้วในขณะนี้ท่านอย่ายกไปตีแคว้นเจ้าเลยเยียนจินหวางได้ฟังเย่เจี้ยนว่าดังนั้นก็ไม่เชื่อแหละครับจึงถามว่าถ้าแคว้นเจ้ามีทหารอยู่1ส่วนเรามีมากกว่า3ส่วนท่านคิดว่าจะตีได้หรือไม่ เย่เจียนก็บอกว่าก็ยังตีไม่ได้ เยียนจินหวางถามเขาไปอีกว่าถ้าเรามี5ส่วนแล้วแคว้นเจ้ามีอยู่1ส่วนจะตีได้หรือไม่เย่เจียนก็ไม่ตอบประการใดทำให้เยียนจินหวางนั้นโกรธครับกระทืบเท้าแล้วบอกว่าก็เพราะว่าพ่อเจ้าเนี่ยไปตายอยู่ในแคว้นเจ้าใช่ไหมแล้วฝังศพอยู่ที่นั่นท่านจึงกีดกันไม่อยากจะให้ทัพแคว้นเรายกไปตีแคว้นเจ้ากลัวว่าจะทำลายหลุมศพของพ่อท่านใช่หรือไม่เย่เจียนจึงตอบว่าถ้าท่านไม่เชื่อฟังคำข้าพเจ้าแล้วท่านก็จงไปปรึกษาขุนนางผู้อื่นเถิดก็ประชดไปเช่นนั้นครับขณะนั้นใจของเยียนจินหวางนั้นอยากจะยกไปตีแคว้นเจ้าอยู่เต็มรักครับขณะนั้นมีขุนนางคนหนึ่งชื่อว่าเจียงฉุยเจียงฉุยเนี่ยก็เข้าไปหาเยียนจินหวางแล้วบอกว่าข้าพเจ้าได้ยินมาว่าแคว้นเจ้ามีทหารน้อยแคว้นเยียนมีทหารมากจะยกไปตีนั้นใช่ว่าจะได้ชัยชนะอย่างที่หวังด้วยว่าท่านใช้ให้ลี่ฟู่ไปเยี่ยมศพของผิงหยวนจินและนำทองคำไปมอบให้กับเจ้าเซี่ยวเฉิงหวางก็หวังจะเป็นไมตรีกันแต่บัดนี้ท่านจะมาหักหานเอาไมตรีที่ได้ผูกเอาไว้นั้นเมืองต่างๆก็จะคลหานินทาว่าท่านไม่มีความสัตย์แล้วอีกอย่างหนึ่งการมีแคว้นเจ้าไว้นั้นก็เป็นกันชนชั้นดีที่จะไม่ให้แคว้นฉินที่กำลังล่าอาณานิคมขณะนี้ยกมาถึงแคว้นเจ้าได้คำเล่าลือว่าท่านไม่มีความสัตย์ประกอบกับอันตรายที่มาถึงแคว้นเยียนนั้นท่านอย่าได้ยกไปเลยเห็นจะไม่สมความคิดท่านก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มาทัดทานเยจินหวางครับที่เยียนจินหวางอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่เยียนจินหวางตะโกนด่าเย่เจียนว่าที่มาห้ามนั้นเพราะว่าบิดาได้ตายในแคว้นเจ้านั้นมันมีที่มาที่ไปครับเพราะว่าเย่เจียนคนนี้เป็นบุตรของเย่อี้ครับเย่อี้ก็คืองักเยครับที่ต้องหลบหนีไปอยู่แคว้นเจ้าเพราะว่าเจ้าแคว้นไม่ไว้ใจเราจะหาว่าเป็นกบฏนั่นเองแล้วก็เย่อี้นั้นก็ได้ไปตายอยู่ในแคว้นเจ้านั่นเองครับในตำแหน่งของว่างจูจินแม้ว่าภายหลังกษัตริย์ของแคว้นเยียนจะส่งหนังสือจดหมายไปขอโทษขอโพยแล้วก็เย่อี้นั้นก็ได้ให้อภัยไปแล้วแต่ว่าตัวก็มิได้ ยกกลับมาอยู่ที่แคว้นเยียนแต่อย่างใดเอาแต่รับตำแหน่งลอยๆในแคว้นเยียนในขณะเดียวกันก็ทำงานให้กับแคว้นเจ้าไปด้วยครับแล้วก็ตายลงที่นั่นมีแต่บุตรก็คือเย่เจียนคนนี้ครับที่รับตำแหน่งเป็นเซี่ยงกวอให้กับแคว้นเยียนต่อไปเยียนจินหวางจึงได้พูดจาด่าเย่เจียนว่าที่จะไม่ยกไปตีแคว้นเจ้านั้นเพราะกลัวจะไปทำลายหลุมศพบิดาใช่หรือไม่เย่เจียนจึงไม่ได้ให้คำปรึกษาต่อไปครับเอาละครับเยียนจินหวางได้ฟังถ้อยคำของเย่เจียนแล้วก็เจียงฉีห้ามไว้ดังนั้นแม้ว่าเหตุผลจะดีเพียงใดแกก็ไม่ฟังครับจึงสั่งให้ลี่ฟู่ผู้ที่เป็นคนยุยงนี่แหละครับเป็นแม่ทัพกับชิงฉินคุมทหาร10 หมื่นยกไปตีแคว้นเจ้าไปตีเฮาตี้กับเมืองใต้นะครับตำบลใต้เยียนจินหวางเป็นแม่ทัพครับคุมทหาร10 หมื่นเป็นทัพหลวงยกไปภายหลังขึ้นเกวียนยกไปเจียงฉีเองขณะนั้นวิ่งออกมา ยึดชายเสื้อของเยียนจินหวางเอาไว้แล้วก็อ้อนวอนว่าท่านอย่าไปเลยท่านจงเอาคนอื่นไปเป็นแม่ทัพแทนท่านเถิดก็ด้วยความเป็นห่วงนะครับว่ากลัวว่าเจ้าแคว้นของตนนั้นจะต้องตายตกกลายเป็นศพจึงมายึดชายเสื้อไว้ดังนั้นเยียนจินหวางได้ฟังก็ขัดใจยกเท้าขึ้นถีบเอาเจียงฉีขุนนางผู้นั้นครับพร้อมกับชี้หน้าบอกว่ามาห้ามกูทำไมจึงสั่งให้เอาเจียงฉีนั้นไปคุมขังไว้พร้อมกับบอกว่าถ้าเราชนะแคว้นเจ้าได้กลับมาจะตัดศีรษะเจ้าเสียเยียนจินหวางสั่งนั้นก็ยกทัพไปครับ ฝ่ายเจ้าเซี่ยวเฉิงหวางเจ้าแคว้นเจ้าทราบว่าทัพแคว้นเยียนจะยกทัพมาจึงเรียกขุนนางต่างๆมาปรึกษาขณะนั้นเหลียนผ่อจึงบอกว่าสาเหตุที่แคว้นเยียนยกทัพมานั้นก็เพราะว่าลี่ฟู่นั้นเห็นว่าบ้านเมืองเราพ่ายแพ้ต่อทัพฉินแล้วก็เหลือผู้คนบางตานักเหลือแต่คนเฒ่าคนแก่และเด็กน้อยเราก็ยังมีอย่างไรก็ตามเราก็ยังมีชายที่จะสามารถออกรบได้ท่านจงออกฎีกาออกไปให้ชายที่มีอายุตั้งแต่15ปีขึ้นไปถืออาวุธออกรบกับชาวแคว้นเยียนเถิดอันลี่ฟู่ที่ยกมานั้นก็หามีสติปัญญาไม่แล้วก็ประกอบกับชิงฉินและเย่เจียนที่ยกมานั้นก็เป็นคนชอบกับแคว้นเจ้าเราอยู่เห็นว่าจะเข้าด้วยเราเป็นมั่นคงขอให้ท่านมีคำสั่งเรียกแม่ทัพอีกผู้หนึ่งมาช่วยข้าเป็นทัพหน้าเถิดแม่ทัพผู้นั้นคือหลี่มู่ที่ขณะนี้คอยต่อสู้ป้องกันชายแดนกับพวกซงหนูอยู่ทางเหนือมาเป็นทัพหน้าให้ข้าหลี่มู่คนนี้เป็นคนที่มีสติปัญญาและฝีมือกล้าแข็งในขบวนรบให้มาช่วยข้าคิดอ่านป้องกันทัพแคว้นเยียนเถิด เจ้าเซี่ยวเฉิงหวางได้ฟังดังนั้นก็มีคำสั่งเรียกหาตัวหลี่มู่นั้นเข้ามาครับแล้วก็จัดแจงทัพให้เหลียนพอคุมเป็นแม่ทัพ 50,000 ยกไปตำบลห้าวตี้ออกรับทัพกับลี่ฟู่ ทหารแคว้นเยียนแล้วหลี่มู่นั้นไปทางตำบลใต้รบกับพวกชิงฉินและเย่เจี้ยนครับขณะนั้นเหลียนพอยกทัพมาตั้ง2ทัพยังไม่เข้าไปยังห้าวตี้ครับเพราะว่าทราบข่าวว่าตัวลี่ฟู่นั้นยกทัพมาอยู่หว่างกลางแล้วจึงสั่งให้ตั้งทัพเอาไว้แต่ชายชราหากำลังบังชาไม่ได้ตั้งค่ายอยู่เช่นนั้นเพื่อหลอกให้ลี่ฟู่หลงกลลี่ฟู่ส่งคนออกมาสอดแนมเห็นทัพที่เหลียนผ่อตั้งไว้นั้นล้วนแต่เป็นชายชราสำคัญหาว่าไม่มีคนแล้วก็หัวเราะครับคิดว่าคราวนี้แหละเราจะเข้าตีห้าวตี้ไว้จะกังวลอะไรกับทัพชราของเหลียนผ่อพวกนี้ว่าแล้วก็ยกทัพไปประชิดเมืองห้าวตี้ครับก็เข้าไปตั้งอยู่ถึง15วันก็ไม่ได้เมืองมีข่าวมาว่าทัพเหลียนพอจะยกเอาทัพคนชรานั้นเข้ามาตีกระนาบหลังก็สั่งให้แม่ทัพส่วนหนึ่งนะครับตั้งประชิดห้าวตี้เอาไว้ส่วนตนก็หันกลับมาจะรบกับแม่ทัพชราเหล่านั้นแม่ทัพชราก็จริงครับแต่เป็นชราแก่แต่เก่าครับรุ่นเดียวกับเหลียนพอทั้งนั้นครับเคยออกทัพจับศึกมาแต่ว่าเกษียณไปแล้วบ้างคราวนี้ลุกมา จับอาวุธออกรบอีกครั้งแต่ก็เป็นเพียงกองล่อครับเหลียนพอสั่งให้ทัพชลาเหล่านั้น 5,000 เนี่ยออกรบกับลี่ฟู่แล้วก็ทำการรบพางถอยพางออกมาอย่างมีชั้นเชิงเข้าตีสลับสับเปลี่ยนกันเป็นกระบวนทัพเมื่อถอยกลับมายังภูมิประเทศที่เหลียนพอนั้นรอเอาไว้แล้วเหลียนพอก็โผล่หน้าออกมาครับแล้วก็หัวเราะแล้วบอกว่าเราให้สั่งทหารลบล่อเจ้ามาในตรงนี้อยู่หลายวันแล้วตอนนี้เจ้ามาติดกับดักของข้าแล้วลี่ฟู่ได้ยินดังนั้นก็โกรธครับถือง้าวขับเกวียนออกรบด้วยเหลียนพอแต่เหลียนพอนั้นเป็นคนที่มีฝีมือทางการรบอยู่แล้วครับลี่ฟู่ทานกำลังเหลียนพอไม่ได้ทหารที่ยกมาก็ล้มตายไปนั้นมากเพราะถูกซุ่มโจมตีครับเหลียนพอก็สามารถจับตัวลี่ฟู่เอามาได้มัดมือมัดเท้ากลับมายังห้าวตี้ยกเข้าไปช่วยห้าวตี้เอาไว้ได้ครับฝ่ายทหารลี่ฟู่ก็แตกหนีออกไปทัพทหารที่ล้อมห้าวตี้อยู่นั้นเห็นว่าทัพเหลียนพอยกมาก็ยอมจำนนครับกลับไปหาเยียนจินหวางบางส่วนฝ่ายเหลียนพอยกไปห้าวตี้ครับคุมขังเอาตัวของลี่ฟู่เอาไว้แล้วก็ส่งจดหมายออกไปเกลี้ยกล่อมแม่ทัพชิงฉินให้มาเป็นพรรคพวกด้วยชิงฉินเมื่อเห็นสถานการณ์รบดังนั้นไม่เป็นอย่างที่ตั้งใจเอาไว้แล้วก็ประกอบกับยกทัพมาก็ไม่ได้เป็นใจกับทัพในครั้งนี้จึงยอมเข้ากับเหลียนพอในที่สุดครับฝ่ายแม่ทัพหลี่มู่เมื่อยกมาถึงตำบลใต้ก็เข้ารบกับแม่ทัพแคว้นเยียนก็สามารถที่จะเอาชนะได้ครับแล้วก็ยังเหลือแต่เพียงทัพของเย่เจียนซึ่งถอยไปตั้งอยู่ยังไม่ได้เข้าปะทะกับหลี่มู่แต่อย่างใดเมื่อเหลือเพียงทัพของเย่เจียนแล้วก็เยียนจินหวางที่ตั้งอยู่เป็นทัพหลวงนั้นเหลียนผ่อจึงคิดว่าไม่อยากจะเสียกำลังรบต่อไปจึงให้ชิงฉินนั้นส่งจดหมายไปให้กับเย่เจียนมาเข้าด้วยกับแคว้นเจ้าจดหมายของชิงฉินนั้นส่งไปถึงเย่เจียนครับ เย่เจียนนั้นพิจารณาดูจดหมายก็คิดขึ้นได้ว่าเราเองก็ได้ทัดทานเยียนจินหวางแล้วว่าอย่ายกมารบเลยก็หาเชื่อฟังคำเราไม่จะกลับไปก็หาประโยชน์อันใดไม่ได้กับเจ้าแคว้นที่ปัญญาอ่อนเช่นนั้นว่าแล้วก็เข้าเกลี้ยกล่อมอยู่ด้วยกับแคว้นเจ้าเหมือนกับบิดาตนเองในที่สุดครับทหารทั้งสองแม่ทัพทั้งสองก็ในที่สุดก็ ตกเป็นของแคว้นเจ้าแต่จริงๆแล้วในหน้าประวัติศาสตร์เนี่ยไม่ได้เป็นแม่ทัพหลี่มู่นะครับที่ไปเอาชนะชิงฉินแล้วก็เย่เจียนแต่เป็นแม่ทัพอีกผู้หนึ่งชื่อว่าเล่อเฉิงที่สามารถเอาชนะแม่ทัพเย่เจียนแล้วก็ชิงฉินจับตัวเอามาได้ในศึกในครั้งนี้ครับแต่ว่าในเส้นเรื่องของเราไม่ได้กล่าวถึงแม่ทัพผู้นี้กลายเป็นผลงานของหลี่มู่ไปครับฝ่ายเยียนจินหวาง ทราบข่าวว่าแม่ทัพของตนนั้นไปเข้ากับฝ่ายข้าศึกแล้วก็ลี่ฟู่ก็ได้ถูกจับตัวไปก็มีความกังวลครับนึกในใจว่า เราสู้ทหารแคว้นเจ้าไม่ได้เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นจึงพาทหารยกทัพกลับมาในแดนแคว้นเยียนของตนครับเหลียนพอได้ทราบข่าวว่าเยียนจินหวางยกกลับไปแล้วก็นำกำลังเข้าล้อมทัพหลวงของแคว้นเยียนเอาไว้ได้ครับเยียนจินหวางเห็นเหลียนผ่อนายทหารแคว้นเจ้ายกทัพใหญ่มาตั้งล้อมไว้ก็กลัวครับตกใจจึงส่งทหารเนี่ยออกไปพูดจากับเหลียนผ่อขอเป็นทางไมตรีด้วยครับคิดดูสิครับเมื่อสักครู่นี้ยังขอเป็นไมตรีกับแคว้นเจ้านำทองคำ500ตำลึงไปให้แต่ไม่นานก็ยกทัพไปตีเขาในที่สุดถูกล้อมก็กลับไปขอเป็นไมตรีอีกครั้งครับดูว่าเหลียนผ่อนั้นตอนนี้ยกทัพมาต่างพระเนตรพระกันของเจ้าเซี่ยวเฉิงหวางจะตัดสินใจเช่นไรขณะนั้นเย่เจียนเห็นว่าเหลียนผ่อนั้นยกทัพมาล้อมชาวแคว้นเยียนเอาไว้ก็ใจอ่อนครับจึงอ้อนวอนขอกับเหลียนผ่อว่าจริงๆแล้วเยียนจินหวางนั้นมิได้จะตั้งใจมาตีแคว้นเจ้าในครั้งนี้เป็นเพราะคำยุยงของลี่ฟู่เท่านั้นที่ยุยงให้เยียนจินหวางมาตีแคว้นเจ้าในครั้งนี้อีกประการหนึ่งยังมีขุนนางคนสัตย์ซื่ออีกคนหนึ่งชื่อว่าเจียงฉีก่อนออกมานั้นได้ทัดทานมิให้เยียนจินหวางยกทัพมาตอนนี้ถูกคุมขังเอาไว้ขอให้ท่านได้ส่งหนังสือไปบอกให้เยียนจินหวางนั้นปล่อยตัวของเจียงฉีออกมาและแต่งตั้งให้เป็นเซี่ยงกวอของแคว้นเยียนเสียเถิดนับแต่นี้ไปแคว้นเยียนคงจะยอมสวามิภักดิ์ต่อแคว้นเจ้าและเป็นทางไมตรีกันต่อไปเหลียนพอก็เห็นชอบด้วยส่งจดหมายไปให้กับเยียนจินหวางบอกว่ายอมรับไมตรีในครั้งนี้แต่ท่านต้องถอดให้เจียงฉีออกมาจากที่คุมขังแล้วก็แต่งตั้งให้เป็นที่นายกรัฐมนตรีแทนเย่เจียนที่ย้ายมาอยู่แคว้นเจ้าเสียเถิดเยียนจินหวางก็รับปากตามนั้นครับรับหนังสือแล้วก็ถอดเอาเจียงฉีนั้นออกมาเจียงฉีนั้นตอนแรกก็มิได้รับตำแหน่งนี้ไว้ครับเพราะว่าตนเองนั้นไม่ได้มีความดีความชอบประการใดทั้งยังกำเริบใจไปยึดชายเสื้อของเจ้าแคว้นเอาไว้แต่ว่าส่วนหนึ่งครับเจ้าแคว้นเองก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะถ้าเจียงฉีเองไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้เหลียนพออาจจะไม่ยอมจึงอ้อนวอนจนเจียงฉีนั้นยอมรับตำแหน่งแทนเย่เจียนไปครับว่าแล้วเยียนจินหวางก็คิดถึงแม่ทัพสองคนที่ย้ายไปอยู่แคว้นเจ้าทำอะไรไม่ได้ครับก็ได้แต่ส่งบุตรภรรยาของชิงฉินแล้วก็เย่เจียนนั้นไปยังแคว้นเจ้าให้ไปอยู่กับแม่ทัพทั้งสองเหลียนพอจึงตัดเอาศีรษะของลี่ฟู่นะครับคนที่เป็นคนยุยงเนี่ยเอาไปเสียบประจานอยู่หน้าค่ายแล้วก็มอบให้กับเจียงฉีนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของแคว้นเยียนนั้นนำกลับไปยังแคว้นเยียนแล้วตัวเหลียนผอเองกับหลี่มู่ก็ยกกลับไปยังแคว้นเจ้าแจ้งความต่อเจ้าเซี่ยวเฉิงหวางให้ฟังทุกประการเจ้าเซี่ยวเฉิงหวางปูนบำเหน็จให้ขุนนางต่างๆที่มีความชอบในครั้งนี้รวมถึงตัวของเย่เจียนแล้วก็ชิงฉินแม่ทัพแห่งแคว้นเยียนที่เข้ามาสวามิภักดิ์ด้วยในครั้งนี้ครับฝ่ายเยียนจินหวางเจ้าแคว้นเยียนนึกเสียดายว่าอยากจะได้แม่ทัพสองคนนั้นกลับมายังแคว้นของตนเองจึงส่งหนังสือให้พร้อมกับให้ขุนนางคนหนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นเพื่อนของพ่อของเย่เจียนเนี่ยเพื่อนของเย่อี้เนี่ยนะครับไป เกลี้ยกล่อมให้เย่เจียนแล้วก็ชิงฉินกลับมารับราชการในแคว้นเยียนเช่นเดิมแต่ว่าทั้งสองแม่ทัพนั้นก็ยากแหละครับเพราะว่าเพิ่งจะมาอยู่แคว้นเจ้าครั้นจะกลับไปมันก็ไม่สะดวกนักอีกทั้งประการหนึ่งนั้นได้รับการมอบความดีความชอบแล้วมีบ้านสวยในแคว้นเจ้าไปเรียบร้อยประการหนึ่งก็คือครอบครัวของตนเองก็ย้ายมาอยู่นี่แหละก็ไม่จำเป็นต้องกลับไปในแคว้นเยียนอีกครั้งจึงทำเป็นตอบจดหมายไปเป็นทางไมตรีก่อนครับว่าเรามาอยู่ในแคว้นเจ้านั้นก็ได้มีการเลี้ยงดูเป็นอย่างดีครั้นจะกลับไปตอนนี้ก็เห็นจะไม่สมควรไว้มีโอกาสเมื่อใดจะกลับไปเมื่อนั้นเยียนจินหวางก็หลงเชื่อครับก็คิดว่าแม่ทัพเหล่านั้นจะกลับมายังแคว้นเยียนอีกครั้งชะตาชีวิตของเย่เจียนนะครับดูแล้วก็จะคล้ายๆกับเย่อี้หรือว่างักเยผู้ที่เป็นบิดานั้นที่ต้องหนีลี้ภัยการเมืองเนื่องจากว่าเจ้าแคว้นเยียนในสมัยนั้นเนี่ยมิได้เชื่อใจตนเองมาอยู่ในแคว้นเจ้าและเย่อี้เองก็ตายในที่นี่ครับและได้ย้อนกลับไปในรุ่นปู่ของเย่เจียนก็คือเย่หยางเย่หยางก็คือแม่ทัพทมิฬกินเนื้อลูกครับที่เราเคยนำเสนอไปเมื่อประมาณ10กว่าตอนที่แล้วเย่หยางซึ่งเป็นปู่ของเย่เจียนนั้นก็ได้ต้องออกจากเมืองหลวงแคว้นเว่ยไปปกครองเมืองไกลก็คือเมืองจงซานเมื่อจงซานแตกก็ได้พาครอบครัวไปอยู่ยังแคว้นเยียนนั่นก็เป็นชะตาชีวิตของสกุลนี้ครับที่ต้องเร่ร่อนไปทุกรุ่นเลยทีเดียวครับฝ่ายเจียงฉีครับกลับเข้าสู่เส้นเรื่องเจียงฉีซึ่งเป็นนายกส้มหล่นนะครับนายกส้มหล่นเนี่ยก็ นึกละอายใจว่าเราได้เป็นนายกเองก็หาได้เป็นเพราะเจ้าแคว้นเต็มใจที่จะแต่งตั้งไม่ด้วยว่าเยียนจินหวางนั้นกลัวชาวแคว้นเจ้าดอกจึงตั้งเราให้เป็นนายกในครั้งนี้เมื่อทำราชการได้ประมาณยังไม่ถึงปีเกือบปีก็แกล้งบอกป่วยเอาตราเฉิงเซี่ยงเซี่ยงกวอนั้นคืนให้กับเยียนจินหวางเยียนจินหวางก็รับเอาตราไว้แต่งตั้ง คนอื่นขึ้นไปทำราชการแทนครับเรื่องราวของแคว้นเยียนก็จบลงเพียงเท่านี้เป็นการปรากฏตัวครั้งแรกในฐานะของแม่ทัพของหลี่มู่ในศึกในครั้งนี้ครับไว้หลี่มู่เนี่ยจะอยู่กับเราอีกประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็จะได้แสดงแสนยานุภาพทางการศึก รบกับแคว้นฉินไปอีกระยะหนึ่งเป็นอีกหนึ่งตัวที่ทำให้แคว้นฉินนั้นประหวั่นพรั่นพรึงในฝีมือการรบกับแคว้นเจ้าครับฝ่ายฉินเจ้าเซียงหวางครับตัดภาพมาที่แคว้นฉินฉินเจ้าเซียงหวางครองแผ่นดินฉินมาได้56 ปีดับสิ้นราชวงศ์โจวตะวันออกผลงานใหญ่คือทำให้ฉินนั้นทรงแสนยานุภาพที่สุดในบรรดาทุกแคว้นในแผ่นดินจีนในครั้งนี้ครับอายุได้70 ปีถ้วนป่วยหนักก็ถึงแก่ความตายทายาทก็คือองค์ไท่จื่ออันกัวจินเป็นบุตรของฉินเจ้าเซียงหวางขึ้นเป็นเจ้าแคว้นฉินแทนนามว่าฉินเซี่ยวเหวินหวางมีภรรยาหลวงฮูหยินใหญ่เนี่ยก็คือ นางหัวหยางฮูหยินนะครับให้เป็นที่ฮองเฮาตั้งให้อี้เหรินบุตรของอันกัวจินเนี่ยขึ้นเป็นไท่จื่อทวนความจำอีกนิดหนึ่งครับ3ตัวละครที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือตัวละครที่เราได้เล่ากันมาก่อนหน้านี้อี้เหรินก็คือคนที่เป็นตัวประกันแห่งแคว้นเจ้าที่หลบหนีกลับมาที่ให้หลี่ปู้เหวยนั้นมาติดต่อกับหัวหยางฮูหยินให้รับเป็นบุตรบุญธรรมนั่นเองหัวหยางฮูหยินเป็นชาวแคว้นฉู่นะครับแล้วก็ได้เป็นที่ชื่นชอบของอันกัวจินในที่สุดอันกัวจินเองได้ขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งแคว้นฉินหัวหยางฮูหยินเป็นที่ฮองเฮาอี้เหรินเองจากตัวประกันแห่งแคว้นเจ้าบัดนี้ได้เป็นที่รัชทายาทตามที่หลี่ปู้เหวยพ่อค้าหัวใสนั้นได้ลงทุนเอาไว้ทุกประการครับความฝันของหลี่ปู้เหวยนั้นที่จะให้อี้เหรินได้เป็นเจ้าแคว้นฉินนั้นใกล้เข้ามาทุกทีดูเหมือนทุกอย่างนั้นจะ เป็นไปอย่างที่วางแผนเอาไว้ทุนที่เขาได้ลงทุนเอาไว้นั้นใกล้จะผลิดอกออกผลมหาศาลแล้วในระยะเวลาอันใกล้นี้ครับฝ่ายเจ้าแคว้นหานแล้วก็เจ้าแคว้นต่างๆก็ให้ทูตนุ่งขาวห่มขาวนะครับมาเป็นนาในงานศพของฉินเจาเซียงหวางขณะนั้นฉินเซี่ยวหวนหวางเจ้าแคว้นคนใหม่ป้ายแดงทำศพบิดาได้3วันครับก็กินเหล้าเลี้ยงโต๊ะกับขุนนางอยู่ในแคว้นฉินพร้อมหน้ากันถึงเวลากลางคืนฉินเซี่ยวหวนหวางเมาสุราหนักถึงแก่ความตายครับเป็นเวลาเพียง3วันเท่านั้นครับในงานศพของผู้เป็นบิดาขุนนางต่างๆก็เกิดเสียงกอสซิบนะครับก็มีการครหานินทากันว่านี่น่าจะเป็นฝีมือของหลี่ปู้เหวย ที่ไปจ้างคนนั้นมารินสุราเอายาพิษให้กับฉินเซี่ยวหวนหวางกินเพื่อที่จะให้อี้เหรินคนที่ตนเองอุปถัมภ์นั้นได้เป็นเจ้าแคว้นฉินโดยเร็ววันก็เป็นแค่เพียงข้อสันนิษฐานแล้วก็เป็นข้อสันนิษฐานทางประวัติศาสตร์จนถึงทุกวันนี้ว่าเป็นฝีมือของหลี่ปู้เหวย หรือไม่ไม่มีหลักฐานใดนะครับก็กล่าวหาแกไปอย่างนั้นแหละครับเพราะว่าพฤติกรรมมันอาจจะเป็นเช่นนั้นก็ได้ฉินเจ้าเซียงหวางครองแผ่นดินได้56ปีครับเห็นไหมครับว่าแกอยู่กับเรานานมากครับกับชื่อนี้ฉินเจ้าเซียงหวาง56ปีเป็นเวลาที่ยาวนานที่สุดของเจ้าแคว้นฉินเลยทีเดียวครับในขณะที่ฉินเซี่ยวหวนหวางผู้บุตรนั้นครองราชย์ได้3วันซึ่งก็เป็นเวลาที่สั้นที่สุด ในบรรดาผู้ปกครองแคว้นฉินเช่นเดียวกันครับบิดา56ปีบุตร3วันก็เป็นสถิติที่น่าขบขันสำหรับคนที่ทำให้เป็นเช่นนี้หากว่าหลี่ปู้เหวยนั้นวางยาจริงๆแกก็คงจะนั่งขำท้องแข็งอยู่ที่บ้านครับที่ได้ร่วมสร้างสถิติที่น่าจดจำนี้ไว้ให้กับแคว้นฉิน ลักษณะนี้ครับกลับมาที่เรื่องของอี้เหรินนะครับอี้เหรินเนี่ยตัวประกันแคว้นเจ้าบัดนี้ได้เป็นเจ้าแคว้นฉินนะครับครั้งนี้มันประกอบเข้ากันทุกอย่างครับทั้งการช่วยเหลืออย่างชาญฉลาดการลงทุนของหลี่ปู้เหวยพ่อค้าหัวใสอีกอย่างหนึ่งครับถ้าลองมองย้อนกลับไปจะเห็นว่าหมี่ปาจื่อผู้ซึ่งเป็นมารดาของฉินเจาเซียงหวางเนี่ยเป็นหญิงสาวที่มีเชื้อสายมาจากชาวแคว้นฉู่ขณะที่ฉินอู่หวางที่ไปยกกระถางในเมืองหลวงแล้วตายลงไปเนี่ยนะครับนางก็ทำทุกอย่างทั้งให้เว่ยรันซึ่งเป็นพี่ชายของตนนั้นนำบุตรของตนที่เป็นตัวประกันอยู่แคว้นเยียนเนี่ยกลับมาเป็นกษัตริย์ได้ขึ้นมาเป็นฉินเจาเซียงหวางได้นะครับการที่นางมีเชื้อสายของแคว้นฉู่นั้นก็เป็นผลอีกเช่นเดียวกันครับที่ทำให้ฉินเจาเซียงหวางนั้นเห็นใจและก็ชื่นชอบในตัวของอันกัวจินซึ่งมีภรรยาใหญ่เป็นชาวแคว้นฉู่เป็นหญิงแคว้นฉู่เมื่ออันกัวจินนั้นบอกว่าอี้เหรินบุตรของตนอยู่เป็นตัวประกันของแคว้นเจ้าอยู่และกำลังลำบากฉินเจ้าเซียงหวางก็ไม่ลังเลที่จะนำทัพเนี่ยไปช่วยหลานคนนั้นกลับมาครับแล้วก็รวมถึงชะตาชีวิตของคำว่าตัวประกันอาจจะทำให้แกนึกเห็นใจอยู่ไม่น้อยครับว่าในช่วงชีวิตของแกก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เป็นตัวประกันอยู่ที่แคว้นเยียนต้องได้รับการช่วยเหลือต่างๆนานากว่าจะเดินทางผ่านจากแคว้นเยียนมายังแคว้นเจ้าและกลับมาเป็นเจ้าแคว้นฉินได้อย่างยากลำบากจึงทำให้การที่แกช่วยเหลือหลานคนนี้อี้เหรินเนี่ยกลับมาก็มีส่วนต่างๆประกอบกันเข้าหลายอย่างด้วยกันนะครับในตอนนี้ก็คงจะจบกันเพียงเท่านี้ครับไว้ติดตามกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ
ขอพักโฆษณาหน่อยนะครับ แน่นอนว่าทุกท่านเนี่ยไม่ทราบว่าความจริงแล้ววณิพกมีห้องทำงานอยู่ทั้งหมด 4 ห้องครับ ห้องแรกก็ตามภาพที่เห็นครับ นี่แหละครับคืออาชีพหลัก ห้องที่ 2 คือร้านอาหารเล็ก ๆ แห่งหนึ่งครับ ห้องที่ 3 คือการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เล็ก ๆ พอเลี้ยงแมวเลี้ยงนกที่บ้าน และห้องที่ 4 ก็คือช่อง YouTube เล่าเรื่องราวให้ทุกท่านได้ฟังอย่างทุกวันนี้ครับ จาก 4 ห้องดังกล่าวนอกจากห้องแรกแล้ว ห้องที่เหลือเนี่ยล้วนเป็นความรู้ที่หาได้จากคอร์สเล็กๆครับ เรียนรู้จากนอกห้องเรียนจากประสบการณ์ ต่อยอดเป็นอาชีพเสริมที่แทบจะเป็นอาชีพหลักได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาไปหาที่ไหนครับ Future Skill เขารวบรวมเอาไว้ให้ ยกตัวอย่างครับ จากคนที่วาดรูปใช้โปรแกรมไม่ได้ คุณสามารถสร้างคอนเทนต์และเล่าเรื่องราวที่คุณอยากจะเล่าได้ อย่างคอร์สวาดภาพโดยใช้ iPad เหล่านี้ครับ หรือการตลาดออนไลน์เพื่อธุรกิจที่ท่านทำอยู่ณทุกวันนี้ หรือจะเป็นการหาเงินในอากาศ โดยที่ไม่ต้องลงทุนให้เจ็บตัวเสียวไส้ แต่ได้กำไรงาม ไม่ต้องถูกหลอกโดยแชร์ลูกโซ่ อย่างคอร์สนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ แล้ววันหนึ่งก็ทำพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ต่อไปต่อยอดได้เรื่อยๆครับ ถ้าไม่ดีจริงเนี่ยไม่นำเอามาบอกครับ เพราะว่ามีหลายเจ้าที่ติดต่อมาเป็นสปอนเซอร์ แต่วณิพกเลือกสิ่งนี้ครับ เพราะว่าลองมากับตนเอง ความจริงไม่ต้องมีส่วนลดอะไรก็ถือว่าสุดคุ้มอยู่แล้วครับ แต่ วณิพกก็ได้ขอส่วนลดมาให้เพียงพิมพ์รหัสตามลิงก์ตามคำอธิบายใต้ description ด้านล่างนะครับส่วนส่วนลดเท่าไหร่นั้นไปดูกันเองเพราะว่าอย่างที่บอกครับถึงไม่ลดก็ถือว่าคุ้มสุดๆกับรายได้ที่ท่านจะได้มาจากความรู้ที่ท่านจะได้ติดตัวไปเพียงราคาไม่กี่บาทนะครับถ้าซุนปินมีหุบเขาปีศาจของตนเองเป็นสถานที่เรียนรู้ศาสตร์วิชาต่างๆ Future Skill ก็อาจจะเป็นหุบเขาปีศาจของคุณก็เป็นได้ครับ